การวิ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วมันควรจะทำให้เรารู้สึกดีใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายๆ คนวิ่งแล้วถึงต้องเจ็บตัวด้วย วันนี้เราจะมาไขความลับเรื่องท่าวิ่งที่ถูกต้องกันครับ ที่ไม่แค่ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นนะ แต่จะช่วยเราวิ่งได้แบบมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เจ็บน้อยลงด้วยครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่โอ้โห น่าตกใจมากครับ คือมีนักวิ่งเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บในแต่ละปี พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราออกไปวิ่งกับเพื่อน สาม คน อย่างน้อย สอง คนในนั้นอาจจะเคยเจ็บมาก่อน แต่ข่าวดีก็คือ สาเหตุส่วนใหญ่มันมาจากท่าวิ่งที่เราปรับแก้กันได้ค่ะ คำถามนี้ผมว่านักวิ่งหลายคนต้องเคยถามตัวเองแน่ ๆ ว่า ความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการวิ่งจริง ๆ หรอคำตอบก็คือ ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะแค่การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยแหละครับ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เลย เอาละครับ ส่วนแรกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รากฐานกันก่อน ทุกอย่างมันเริ่มจากท่าทางของเรานี่แหละครับ ท่าวิ่งที่ดีเนี่ย มันเริ่มต้นจากบนลงล่างเสมอ นี่เป็นเทคนิคในใจที่ work มาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ เหมือนมีเชือกที่มองไม่เห็นเนี่ย ดึงเราขึ้นจากกลางศีรษะให้ตัวตรงตลอดเวลา การทำแบบนี้จะช่วยจัดระเบียบร่างกายให้เป็นเส้นตรงเลย และมันก็จะช่วยให้เราไม่วิ่งหลังค่อม ซึ่งเป็นการเสียพลังงานไปแบบเปล่าๆครับ มีเรื่องของนักวิ่งคนหนึ่งครับ ชื่ออเล็กซ์ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือเขามีอาการปวดเข่าเรื้อรังมาตลอด แล้วอาการนั้นมันหายไปเลยนะคะ เพียงแค่เขาหันมาใส่ใจกับการวิ่งตัวตรง แค่นั้นเลยครับ พอร่างกายมันจัดระเบียบได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ ส่วนอื่นๆ มันก็ทำงานได้ถูกต้องตามไปด้วย รอบขาเร็วขึ้น กล้ามเนื้อก้นได้ทำงานเต็มที่ โอ้โห การวิ่งของเขาเลยกลายเป็นนุ่มนวลแล้วก็ทรงพลังขึ้นมาทันทีเลย อ่ะ ทีนี้มาลองทำแบบฝึกหัดง่าย ๆ กันดูครับ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ เป็นการฝึกให้ร่างกายเราเนี่ยใช้แรงโน้มถ่วงช่วยขับเคลื่อนไปข้างหน้า แทนที่เราจะต้องคอยออกแรงถีบพื้นทุกก้าว ลองทำแบบนี้สัก สี่ถึงห้า ครั้งก่อนวิ่งดูครับ จะช่วยให้ร่างกายเราคุ้นเคยกับการโน้มตัวที่ถูกต้องได้ดีมากเลย โอเคครับ จากท่าทางมาต่อกันที่เรื่องของจังหวะกันบ้าง ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็การลดแรงกระแทกครับ Cadence หรือที่เรียกกันว่ารอบขาเนี่ย พูดง่าย ๆ เลยก็คือจำนวนก้าวที่เราวิ่งได้ใน หนึ่ง นาที นึกภาพตามง่าย ๆ เลยครับ เหมือนเรากำลังเดินบนถ่านร้อนๆน่ะ เราจะก้าวเร็วๆ สั้น ๆ ใช่ไหมครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เท้าเราสัมผัสความร้อนน้อยที่สุดไงครับ การวิ่งก็เหมือนกันเลย รอบขาที่เร็วกว่า ก็หมายความว่าเท้าเราจะอยู่บนพื้นสั้นลง ซึ่งมันช่วยลดแรงกระแทกที่ส่งขึ้นมาตามข้อต่อต่างๆ ได้เยอะมากเลยครับ ทีนี้มาดูข้อมูลนี้นะครับ น่าสนใจมาก คือมันอาจจะไม่มีตัวเลขที่แบบเป๊ะๆสำหรับทุกคนหรอกนะ แต่ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือนักวิ่งที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่เนี่ย จะมีรอบขาที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ พวกเขาจะหลีกเลี่ยงรอบขาที่ต่ำเกินไป ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเบรกตัวเองในทุกก้าว เหมือนวิ่งลุยโคลนเลยครับ แล้วจะเพิ่มรอบขายังไงดีล่ะ จริง ๆ มีเครื่องมือง่าย ๆ ช่วยได้เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป Metronome ในมือถือ หรือหา playlist เพลงที่มีจังหวะตามที่เราต้องการ หรือจะลองฝึก strides ก็ได้ครับ คือการวิ่งเร็ว ๆ สั้น ๆ สัก ยี่สิบ วินาที หลังวิ่งเสร็จ เพื่อฝึกให้ร่างกายเราชินกับรอบขาที่เร็วขึ้น แต่ข้อสำคัญที่สุดเลยนะ คืออย่าหักโหมครับ ค่อยๆ เพิ่มทีละนิด สัก ห้า ก้าวต่อนาที ก็พอละครับ เอาล่ะครับ มาถึงหัวข้อที่เถียงกันไม่จบไม่สิ้นในวงการวิ่งเลยก็ว่าได้ เรื่องการลงเท้าครับ ความเชื่อเก่าๆที่ว่า ห้ามลงส้นเด็ดขาด อันนี้ลืมไปได้เลยครับ เพราะความจริงก็คือตำแหน่งที่เท้าเราลงพื้นเนี่ย มันสำคัญกว่าส่วนไหนของเท้าที่ลงพื้นเป็นร้อยเท่าเลยครับ ย้ำอีกทีนะครับตำแหน่งสำคัญกว่าส่วนที่ลงครับ เป้าหมายจริง ๆ เลยนะ คือการวางเท้าให้ลงมาอยู่ใต้ตัวเราพอดี ใต้สะโพก ใต้จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายเรานั่นแหละครับ ลองนึกถึงตอนเราก้าวลงบันไดก็ได้ เราจะวางเท้าใต้ตัวเราเสมอ การทำแบบนี้ตอนวิ่งเนี่ยจะช่วยลดแรงเบรก และลดภาระของข้อต่อได้มหาศาลเลย ไม่ว่าเราจะลงด้วยส้นเท้า กลางเท้าหรือปลายเท้าก็ตาม แล้วนี่แหละครับ คือสิ่งที่นักวิ่งระดับโลกทุกคน ไม่ว่าจะลงส้นแบบชาร์ลอตเพอร์ดู หรือลงกลางเท้าแบบเอเลียดคิปโชเก้พวกเขามีเหมือนกันหมดเลย ก็คือการวางเท้าลงใต้จุดศูนย์ถ่วงได้อย่างยอดเยี่ยมนี่เองครับ การวิ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ขานะครับ ร่างกายส่วนบนของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนพระรองที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว พลังงานทุกหยดที่เราเสียไปกับการเกร็งร่างกายส่วนบนเนี่ย มันคือพลังงานที่ควรจะเอาไปใช้ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้านะครับ ลอง checklist ง่ายๆไปพร้อมกันนะฮะ ไหล่เป็นไงครับ เกร็งอยู่หรือเปล่า ผ่อนลงมาครับ มือกำแน่นเป็นกำปั้นเลยไหม คลายออกนิดหนึ่ง แล้วก็แกว่งแขนไปข้างหน้าหลังนะครับ อย่าแกว่งตัดลำตัว เพราะมันจะทำให้ตัวเราบิดไปมา แล้วก็เสียการทรงตัวครับ มีคนเปรียบเทียบไว้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าให้จินตนาการว่าในมือกำลังถือแผ่นมันฝรั่งทอดอยู่ คือจะกำแน่นจนมันแตกก็ไม่ได้ แต่จะคลายจนมันหล่นก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องพอดีพอดีครับ เป็นวิธีเตือนตัวเองให้ผ่อนคลายมือได้ดีมาก ดูอย่างโจชัวเชปเตเกก็ได้ครับ เจ้าของสถิติโลกเลยนะ ขนาดวิ่งสุดแรงเกิด หน้าเขายังชิลอยู่เลย ร่างกายส่วนบนนี้ผ่อนคลายมาก เนี่ยแหละครับ คือการเก็บพลังงานไว้ใช้ในส่วนที่จำเป็นจริง ๆ แล้วพอวิ่งไปนานๆ เริ่มเหนื่อย อะไรที่จะช่วยพยุงฟอร์มเราไว้ไม่ให้พังครับ ใช่แล้วครับ แกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนี่แหละ มันเหมือนเป็นเสาหลักของร่างกายเลยครับ ไม่ให้หลังงอ ไม่ให้สะโพกตก ช่วยให้เรารักษาท่าวิ่งที่มีประสิทธิภาพไว้ได้ จนเข้าเส้นชัยเลย โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้ว อาจจะดูเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับ งั้นเรามารวบยอดทั้งหมดนี้ ให้มันเป็น checklist ง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้จริงกันดีกว่า ไม่ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบในครั้งเดียวนะครับ แต่ให้ใช้ checklist ง่ายๆ ในใจนี่แหละเป็นเครื่องเตือนใจระหว่างวิ่ง วิ่งตัวตรง ก้าวสั้นๆ เบาๆ วางเท้าใต้ลำตัว แล้วก็ผ่อนคลายร่างกายส่วนบน การปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ทีนี้คำถามสุดท้ายครับ ในการวิ่งครั้งต่อไป จะลองโฟกัสที่เรื่องอะไรเป็นอย่างแรกครับ แค่เรื่องเดียวพอนะครับ การเดินทางสู่ท่าวิ่งที่ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เริ่มจากการรื้อใหม่ทั้งหมดหรอกครับ มันเริ่มจากการใส่ใจในสิ่งเล็ก ๆ แค่หนึ่งอย่าง ในแต่ละครั้งที่เราวิ่ง ลองดูนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในวันนี้อาจจะเปลี่ยนประสบการณ์การวิ่งของเราไปเลยก็ได้ครับ